สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องผักกูดนะครับอันนี้เป็นการส่งการบ้านด้วยมี บางท่านสอบถามเข้ามาว่า ยอดขนาดไหนที่เก็บกินได้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเล็กไป นะครับมาดูยอดนี้ เห็นไหมครับ เอ่อคุณพี่มุกจากช่องสาม ที่ถามผมมาอันนี้จะสูงไปนิดนึงแต่ก็ยังกินได้ เนี่ยดูจากนิ้วผมนะครับ จากปลายนิ้วนะฮะ เลาะเลื่อยลงมา ประมาณยี่สิบห้าเซน ประมาณเนี้ย เห็นไหมครับประมาณนี้ มันจะพอดีพอดี แต่ถ้าเลยจากนั้นก็จะแข็งไปนิดนึง ทีนี้ความแตกต่างของ ผักกูด มันจะมี ข้อสังเกตที่แตกต่างกันนะครับไม่มันจะเป็นเหมือนกับเฟิร์นอย่าเข้าใจผิดนะครับผักกูดเห็นไหมฮะมีลักษณะก้านใบที่ แตกต่างกันเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ดูชัดเจนอีกทีอันนี้เป็นผักกูดครับ ก้อนนี้ทั้งหมด ก็ไม่ใช่ทั้งหมดจะมีทั้งผักกูดแล้วก็สบายนางเฟิร์นทั่วไปอยู่ด้วย นี่ก้อนนี้จะเป็น เฟิร์นทั่วไปนะครับนี่ นะครับหน่อนี้เป็นหน่อของผักกูด แต่ใบอันนี้เป็นใบเฟิร์นนะฮะอย่าเข้าใจผิดเพราะว่ามันจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน คนละกอกันนะครับ เมื่อมีผักกูดอยู่ที่ไหนตรงนั้นบริสุทธิ์ปลอดภัยแน่นอน ฉะนั้นตรงบริเวณนี้จึงมี ความบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะปลูกพืชจะเก็บอะไรกินตรงนี้ก็ปลอดภัยได้แน่นอนครับ เห็นไหมฮะอันนี้กินไม่ได้นะครับ ถ้าหน่อที่มาจากต้นใบประเภทนี้อย่ากินนะครับ แต่ถ้าหน่อมาจากใบประเภทนี้ เห็นไหมครับว่า มันจะไม่เหมือนกัน มันจะสลับกัน แต่หน่อนี้ หน่อนี้กินได้นะครับ เพราะนี่เป็นผักกูด แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ เออเราต้องต้องรู้จริงๆ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูอันนี้ก็ผักกูดนะครับ อ่ะมาที่กอก่อน อันนี้ผักกูดนะครับ อ่ะคุณพี่มุกผมขอมานี่เลย เมื่อเรา เปรียบเทียบ ผมขออนุญาตเด็ดใบผักกูดมานะครับ มันจะมีความต่างกัน เฟิร์นทั่วไปใบจะตรงเห็นไหมครับใบจะถี่ซ้อนกันตรงกัน แต่ผักกูดจะไม่ตรงนะครับและเขาจะมีก้านแตกออกไปอีก เห็นไหมครับว่าจะแยกซ้ายแยกขวาแล้วไปมีใบต่อไปอีก จะมีใบต่อไปอีกตรงช่วงปลายนะครับ เปรียบเทียบกับตรงนี้เห็นไหมฮะไม่มีนะครับตลอดทั้งแถว ตลอดทั้งก้าน ก็จะยาวไปเลย เพราะฉะนั้นจะเก็บมากินต้องดูก่อนนะครับว่ามาจากกอไหนกันแน่ นะครับอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนอ่ะผมให้ดูอีกกอหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่ผมเด็ดมาแล้ว มาดูนะครับอันนี้ สองทางซ้ายมือผม เนี่ยที่ผมหยิบอยู่เนี่ยสองทาง กินไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับใบเขาจะตรง ชิด เรียงชิดกันเลย แต่ส่วนขวามือทางนี้ เห็นไหมครับว่าทางโคนใบ เขาจะแตกอีก ซ้ายและขวาเห็นมันก็จะมีก้านออกไปอีกแล้วก็มีใบ ใบใบและด้านข้างเห็นไหมฮะ และส่วนถ้าหากปลายที่ไม่เกิดจริงๆเห็นไหมครับว่าเขาจะสลับกัน เขาจะไม่ตรงกัน เขาจะเยื้องซ้ายเยื้องขวาสลับฟันปลาไปเรื่อยจนกระทั่งสุดสุดยอด แต่ถ้าเฟิร์นไม่สลับนะครับเห็นไหมครับ และทีชิด ปลายใบของเนี่ยขอบ ให้ดูขอบใบนะครับ เห็นขอบไหมฮะ ขอบใบ จะเป็นริ้วเล็กๆเป็นเส้น เป็นเส้นที่ไม่ชัดเจน จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ แต่ของผักกูด ดูนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมฮะเป็น เหมือนเหมือนใบมะขามย่อยซ้อนกันอยู่เรียงต่อติดกันไปเรื่อยๆ เพราะนั้นอันนี้คือความแตกต่างของ ผักกูดและเฟิร์นทั่วไป ก็ขอส่ง รายงานการบ้านให้คุณพิมุก จากช่องสามนะครับหรือถ้าประชาชนท่านใด ดูแล้วเผื่อจะนำไปแยกใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ยินดีครับ ที่นี่สวนพออยู่พอกินบ้านมายิ้ม จำไว้เลยว่ามีผักกูดขึ้นที่ไหน ตรงนั้นดินปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีสารเคมีปนเปื้อนและมีความชื้นสูงมีแสงแดดพอประมาณผักกูดถึงจะขึ้นอยู่ได้ถ้ามีเคมี ปนเปื้อนอยู่เมื่อไหร่ยาฆ่าแมลงอยู่เมื่อไหร่ผักกูดจะขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพืชทั้งหมดตรงนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสวัสดีครับ